โอเค เราจะมาเล่าประสบการณ์ที่เราเพิ่งไปเที่ยวเชียงใหม่มาเจอคุ่นกัดแบบว่า โอ้โห พุนเลย สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือเอาแอลกอฮอล์เนี่ยนะ เช็ดไปที่แผลเลย แล้วก็เอาเกลือเนี่ยนะ ขัดไปเลยที่แผล คือมันคันใช่ไหม แต่ไม่ควรเอามือเนี่ยไปขัดมัน เพราะว่าเอามือไปขัดมันก็จะมีน้ำเหลืองอะไรที่มือสกปรกอ่ะ เราต้องล้างแผลให้สะอาดก่อน ให้เป็นแอลกอฮอล์เช็ดแผลที่หัวไปเสร็จปุ๊บ ก็เอาเกลือที่บ้านนี่แหละ เกลือปรุงทิพย์อะ เกลือปรุงทิพย์ที่เราใช้ทำกับข้าวนี่แหละ ขัดเข้าไปเลยที่แผล เอ่อ โดนน้ำนิดหน่อย แล้วก็ขัดขัดขัดในขณะที่เราคันนี่แหละ เพราะว่าเวลาการคันเนี่ยจะทำให้มันรู้สึกว่า เอ้ยมันคัน แต่ไม่รู้จะทำยังไง เอาเกลือขัด เกลือเนี่ยจะช่วยให้มันล้างพิษสิ่งสกปรกของ ของไอ้พิษของคุ่นอะ ที่มันกัดเราอะ เพราะว่ายังไงอะขัดเสร็จปุ๊บมันก็ยังบวมอยู่นะ เราก็ขัดทุกครั้งที่เราคันจะใช้สเต็ปนี้เลยก็คือใช้แอลกอฮอล์เช็ด เอาเกลือขัด ขัดเสร็จแล้วก็ใช้น้ำล้าง ล้างออกไปเลยให้มันสะอาด พอล้าง ล้างให้สะอาดเสร็จปุ๊บ เราก็เอายาหม่องที่บ้านนี่แหละ ยาหม่องอะไรก็ได้ของที่บ้านเราเนี่ยใส่เข้าไปอีกทีหนึ่ง แค่เนี้ยทำทุกวันจนกระทั่ง อันเนี้ยแผลที่เราทำเนี่ยเป็นวันที่เกือบวันที่หกแล้ว เราทำทุกวันตั้งแต่วันแรก อยากให้ทุกคนไปลองทำดูนะ และขอให้ทุกคนหายนะ ตอนนี้แผลเราดีหมดละ ถ้าเกิดไม่ทำแผลจะดำนะ ขอให้ทุกคนหายนะคะ โอเค แล้วเจอกันค่ะ